มาอีกหลังแล้วครับหลังนี้บ้านหลักหมื่นสองเมตรสี่คูณสามเมตรสี่อะไรกระทัดรัดเรียบร้อยนี่หลักบ้านหลักหมื่นเท่านั้นนะนี่ครับมีประตูเปิดด้านบ้านนะมีนี่ครับมานั่งรอบด้านตัว L นี่ ระเบียงมาเมตรหนึ่งครับสายชมพูนะไม่ฝาเชล่างหลังนะเชล่างหลังครับสายชมพูประตูเปิดได้เรียบร้อยนี่ทำเรียบร้อยแล้วครับพื้นสีครีมครับนี่ครับเดินไฟเรียบร้อยหน้าต่างมุ้งลวดสองด้านนะมุ้งลวดสองด้านครับลูกพี่นี่ครับแล้วดูครับ สวิตช์ปลั๊กครบเดินเรียบร้อยพิวโฟมฉนวนกันความร้อนระบายความเย็น แบบนี้เลยนะแบบนี้นะครับกูเรียบร้อยข้างนี้ห้องน้ำครับมีปลั๊กห้องน้ำด้วยแล้วก็สวิตช์ด้วย นี่ครับเปิดเรียบร้อยครับอันนี้เดี๋ยวเราทาสีหน่อยนะทาสีหน่อยครับนี่ห้องน้ำดูห้องน้ำอย่างหรู เป็นไงเป็นยังไงครับชักโครกครบนี่ห้องน้ำทาเรียบร้อยนี่ อะไร พัดลมระบายอากาศนี่ครับราวตากผ้า สายฉีดนี่สายฉีดฝักบัว ที่วางสบู่ครบนี่อันนี้ดูข้างหลังครับ ดูข้างหลังฮะ เปิดได้ครับเปิดได้ครับ เป็นครับ ระเบียงเปิดได้นิดหน่อยครับนิดหน่อย เป็นยังไงเป็นยังไง หลังนี้ สนใจนี่ ห้าหมื่นเก้าห้าหมื่นเก้านะเริ่มต้นห้าหมื่นเก้านะเพิ่มเติมอันนี้ไม่เพิ่มเติมประมาณหกหมื่นกว่าบาทพอ